สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่นะคะ10นะคะตุลาถึงวันที่16ตุลานะคะ2565นะคะเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ดวงคนวันจันทร์จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในชีวิตหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายถิ่นย้ายที่ทำงานใหม่นะคะหรือเลื่อนตำแหน่งค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเรื่องของการเงินบอกเลยว่ามั่นคงมากนะคะพองานดีเงินก็ดีตามไปด้วยคุณอาจจะพอได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็จะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นหรือมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเราบอกเลยนะช่วงนี้การเงินของคุณดีค่ะ แล้วก็การลงทุนอะไรต่างๆก็ยังดีอยู่นะคะแต่แค่ให้รอบคอบในเรื่องของการเงินมากขึ้นแค่นั้นเอง เรื่องสุขภาพค่ะในเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับสายตานะคะระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ หรือระวังเกี่ยวกับกระดูกข้อมือนะคะข้อไม้ข้อมือข้อเท้านะคะ แล้วก็อาการปวดบ่าเน้นไปที่สายตาเป็นหลักนะคะโดยรวมๆเราไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากแต่ระมัดระวังไว้นิดนึงก็ดี ในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีเสน่ห์มากนะคะหรือคุณจะเจอกับคนที่มีเสน่ห์มากเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะต้องคัดกรองหรือต้องระมัดระวังให้ดีโดดเด่นอย่างมากโดยเฉพาะคนที่เป็นแบบ รักนะคะเพศเดียวกันนะคะหรือณช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่คุณสามารถเลือกได้นะคะแต่ระวังคนที่เจ้าชู้ด้วยนะส่วนคนมีคู่ความรักช่วงนี้ค่ะระวังมีบุคคลที่3หรือความมีเสน่ห์ของคุณหรือความมีเสน่ห์ของแฟนคุณจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหานะแต่เรารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นช่วงจังหวะเวลาแห่งการเติมเต็มซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่กันดีรักกันดีนะคะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้กันนะคะเป็นการเติมเต็มหลังจากที่ไม่ได้มีเวลาให้กันมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือช่วงนี้จะเป็นช่วงของความหวานมากขึ้นนะคะแต่หลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงความมีเสน่ห์ของตัวเองหรือมีเสน่ห์ของคู่ของคุณถ้ามันเกิดปัญหาอะไรให้คุยกันนะคะพยายามคุยกันให้เยอะที่สุดนะ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีกรกฎธาตุดินกันย์พฤษภมังกรวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะวันพฤหัสวันอาทิตย์นะคะประมาณนี้ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เคล็ดลับเสริมดวงนะคะช่วงนี้ให้คุณนะคะ ทำบุญนะคะบริจาคทานนะคะเติมน้ำมันตะเกียงบริจาคน้ำดื่มนะคะ สีนำโชคของคุณจะเป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองสีทองนะคะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย